สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แหมวันนี้แอดลางานเรียบร้อยแล้วเตรียมเดินทางกลับศรีสะเกษนะครับ กลับไปหาคุณปู่ คุณปู่อายุ เก้าสิบ แล้วแหละ รดน้ำดำหัว เจอญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตทักทาย เอฟ ซี สปปลาวนิดหนึ่งนะครับผม สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งสปปลาวนะครับ สบายดีสุผู้สุคนนะครับเนาะ เล่นสงกรานต์นำกันเด้อครับเด้อ เอ่อ ก่อนอื่นแอดก็แอดมินก็ขอขอบอกขอบใจเด้อครับที่เข้ามาชมช่องแอด อย่างต่อเนื่องเห็นหลายท่านเลยครับมาคอมเมนต์โอ้ขอบอกขอบใจหลายๆเลยครับที่ให้ความสนใจ ก็ ไปนำกันเนาะครับเนาะ อ่ะขออนุญาตเข้าพื้นที่อย่างเป็นทางการนะครับ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม Asian Cup กาตาร์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ ยู ยี่สิบสาม นะครับ Asian Cup ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนะครับ ก็วาระสำคัญก็จะอยู่ที่คัด คัดเลือก สามชาตินะครับ ไปที่โอลิมปิกฝรั่งเศส ไปที่ปารีสนะครับ ปารีสเกม โอลิมปิกเกมนะครับ สามจุดห้า ทีมนะ ไอ้จุดห้าทีมเนี่ย เราจะไปเพย์ออฟ จะ จะไปเพย์ออฟที่ กลุ่ม ร่วมกับกลุ่มคอนคาเคฟ ห <coughs> รือกลุ่มแอฟริกานะครับ ใครเป็น the winner ก็ เข้าไป kick off กันที่ปารีสในเดือนมิถุนายนนะครับ ขอโทษทีเดือนกรกฎาถึงสิงหานะครับ นั่นคือโอลิมปิก อ่า เราจะเจอกันคลิปทีๆ หลายๆ หลายๆ อีเวนต์อยู่ที่นั่นนะครับ หลายๆกีฬา ชนิดอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูตารางกลุ่ม C ก่อนนะครับ ทีมชาติไทยเรา ยู ยี่สิบสาม ทีมฟุตบอลเราอยู่กลุ่มนี้ครับ กลุ่ม C นะครับ กลุ่ม C ก็ประกอบด้วยประเทศอิรัก ซาอุดิอาระเบีย และทาจิกิสถาน แล้วก็ประเทศไทยเรานะครับ ตารางทั้งหมด ก็แอดลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราจะเจออิรักนัดแรกเลยครับ วันอังคารที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ที่สนาม อันจานอฟสเตเดียมอาวาคารานะครับ ก็ เป็นแมตช์ที่จริงๆแล้วอยากเจอทาจิกิสถานก่อนนะครับ เก็บแต้มได้แล้วเจออิรักซาอุจะได้มีกำลังใจสักหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่เรามาเจออิรักเออ ก่อนเลยดึงอิรักเนี่ยเขาดึง นักเตะจากยุโรปมาหมดเลยครับ ถ้าหากว่ามี เขาเรียกว่าอะไรอะ คัดไปโอลิมปิกเนี่ยพวกเกาหลีใต้พวกญี่ปุ่นพวกอิรักเอยเนี่ย เขาขนมาหมดฮะ คนไหนที่เด่นๆเขาขนมาหมดแล้ว อืมเขาก็ไม่อยากพลาดนะฮะอืม มันมีปีหนึ่งครับที่น่าเสียดายแทนเวียดนามมากเลย ปี สองพันสิบแปด นะครับ ที่เวียดนามได้รองแชมป์นะที่อุซเบกิสถานนะฮะ มีไปแพ้เจ้าภาพ อุซเบกิสถานไปจริงๆแล้วถ้าหากว่าตอนนั้นเนี่ยมี ก็อย่างว่าถ้าถ้าสมมติว่ามีโอลิมปิกตรงตรงช่วงปี สองพันสิบแปดนะเวียดนามได้ไป แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าสมมุติว่า ตรงกับโอลิมปิกจริงๆเนี่ยพวกอุซเบย์เอยอะไรเอยเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเขาก็ เขาก็จะโฟกัสอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ใครเป็นนักเตะดังๆเขาจะดึงมาหมดอะไรประมาณนี้แหละฮะ ก็ไม่เป็นไรครับเราปัจจุบันดีกว่า ทีมชาติไทยเราจะเจออิรักนะครับ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นี่คือนัดแรกนะครับ นัดที่สองไทยพบกับซาอุนะครับตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.ตรงกับเวลาในประเทศไทย แล้วก็ สุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบสอง นะครับของรอบแรกนะครับ ยี่สิบสอง เมษายนพบกับทาจิกิสถาน ที่สนามอันจานอฟสเตเดียม ไทยกับซาอุเนี่ยเราจะเจอกันที่สนามกีฬาแห่งชาติสเตเดียม คาลิฟาอันเลยานนะครับ ก็น่าจะอยู่กรุงโดฮานะประเทศกาตาร์นั่นแหละ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับโอ้โห ทีมชาติไทยเราเนี่ย เราสู้ได้ครับโดยเฉพาะตัวที่มาจากฝรั่งเศสนะโอ้โหสุดยอดเลย แอดคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยจะติดไป ไปชุดสู่ชุดใหญ่ได้เสียด้วยซ้ำไปด้วยซ้ำไปนะครับทีม ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของน้องๆนะครับเป็นโอกาสของน้องๆก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับแอดจะอยู่เคียงข้างและ เอฟ ซี ของแอดทุกๆท่าน ทุกๆท่านนะครับที่เป็นแฟนบอลชาวไทยจะอยู่เคียงข้างแล้วก็ช่วยเชียร์ไปด้วยกันเราเราสู้ได้ครับ และเราจะเข้ารอบไปด้วยกันแค่นั้นฮะเราไม่ต้องกลัวว่าแพ้แล้วครับ เราต้องทำให้เต็มที่เราต้องชนะ ทำให้สุดฝีมือเออ ก็โค้ชอิชิก็ดูแลใกล้ชิดนะครับก็เป็นที่ปรึกษานะครับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ คอยให้แท็กติกแล้วก็หลายๆอย่าง ให้กับน้องๆแล้วก็ ชุดโค้ชชุดเจ้าหน้าที่เอ่ยอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็โค้ชโค้ชอิสระนี่จะควบคุมการฝึกซ้อมแล้วก็วางแผน ร่วมกันกับโค้ชอิชิเพื่อให้ ลงไปสู้ศึกทั้งสามนัดนี้ก่อนนะครับเอาสองทีมเข้ารอบเป็นรอบแปดแล้วก็รอบสี่อ่า แล้วก็จะเอาสามทีม ชนะเลิศรองชนะเลิศแล้วก็ที่สาม ไปโอลิมปิก ก็จุดห้าทีมก็คือทีมที่ได้ที่สี่ของทัวร์นาเมนต์นี้ ไปเพย์ออฟกับแอฟริกา The Winner ในการเพย์ออฟก็จะเข้าไป รอบสิบหกทีมสุดท้ายที่ปารีสเกม ซึ่งซึ่งแอดมีอีกคลิปหนึ่งนะว่ามีใครอยู่อยู่ ร่วมสายไหนบ้างอะไรประมาณนี้แปลกอ่ะก็ไม่เห็นบราซิลเข้ามานะครับไม่เห็นบราซิลเข้ามา แอดไม่แน่ใจเยอรมันเข้ามาด้วยเดี๋ยวต้องไล่ดูหาดูคลิปนะครับแต่ว่าแอดดูแล้วไม่มีบราซิลนะครับ สเปนนี่มีครับสเปนมี แอดเหมือนไม่เห็นอังกฤษหรืออังกฤษมีอยู่ไม่แน่ใจนะครับ ก็สิบหกทีมเนี่ย ไม่มีบราซิลเอาเอาง่ายๆดีกว่าที่บราซิลเนี่ยเคยได้แชมป์แชมป์เหรียญทองนะครับตอนที่เนย์ม่าร์ยิงลูกโทษลูกสุดท้ายนะครับ ที่กรุงริโอเดจาเนโรนะครับที่ได้แชมป์โอลิมปิกนั่นแหละที่เห็นก็เออแปลกใจเที่ยวนี้บราซิลไม่มา อ่ะสำหรับคลิปนี้ พูดมาเยอะแล้วเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับนี่คือโฟกัส ทีมชาติไทยกลุ่ม C อย่างเดียวเลย แล้วก็เดี๋ยว คลิปต่อไปแอดจะเอาภาพรวมมาให้ชมนะครับเช่นนัดเปิดสนามนัดเปิดสนามลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับลองติดตามหารับชมวันวอเวลานอนเป็นวันที่สิบห้านะครับ สายกาตาร์แล้วก็ออสเตรเลียนะครับกาตาร์จะพบกับอินโดนีเซียก่อน แล้วก็ออสเตรเลียเนี่ย เจอกับจอร์แดนนะครับอืม วันที่สิบห้านะครับพอวันที่สิบหกปั๊บก็เป็นกลุ่ม C เราเลยอะไรประมาณนี้ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ